โรงเรียนบ้านเทานาบอน ตั้งอยู่เลขที่ 54 หมู่ 4 บ้านเทากลาง ตำบลนางิ้ว อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1
ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2475 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนทั้งหมด 170 คน โดยมีนางรุ่งทวีจันเทพ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 21 คน
วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านเทานาบอน สร้างคุณภาพผู้เรียน พัฒนาครูสู่มืออาชีพ สู่สถานศึกษาคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารสถานศึกษาอย่างยั่งยืน
โดยมีเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีจิตอาสา ใฝ่หาความรู้ควบคู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของนักเรียน รักสะอาด มีวินัย ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม โรงเรียนบ้านเทานาบอนเข้าร่วมโรงเรียนวิถีพุทธมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 และได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตามหลักไตรสิกขามาใช้ในการบริหารและการพัฒนาผู้เรียน เพื่อยกระดับให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ เป็นไปตามอัตลักษณ์ 29 ประการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยผลการปฏิบัติปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมแต่ละด้านดังนี้
ด้านกายภาพโรงเรียน มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ติดอยู่บริเวณหน้าโรงเรียน ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อให้ครูและนักเรียนได้เคารพสักการะ และยึดเหนี่ยวจิตใจครูนักเรียนและชุมชน มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนทุกห้องเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ ในอาคารและบริเวณโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรม เป็นข้อคิด สร้างจิตเจริญปัญญา ก่อเกิดแรงศรัทธา เป็นแรงจูงใจในการปฏิบัติดี โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาภูมิทัศน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความสะอาด สงบ ร่มรื่นทั่วทั้งบริเวณ ด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมรับผิดชอบอย่างเต็มที่ มีการกำหนดขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบให้แก่นักเรียนทุกห้อง เพื่อให้นักเรียนลงมือปฏิบัติทำความสะอาดทุกวันอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังมีการตั้งคณะกรรมการนักเรียนทำหน้าที่นิเทศและตรวจให้คะแนนความสะอาด เพื่อสร้างความตื่นตัวและรายงานผลหน้าเสาธงทุกเช้า พร้อมกันนี้เราได้สร้างแรงจูงใจเชิงบวก โดยมีการสรุปผลการประเมินประจำเดือน และมอบรางวัลให้กับห้องเรียนที่ปฏิบัติได้ดีเยี่ยม เพื่อส่งเสริมให้การดูแลรักษาสภาพแวดล้อม กลายเป็นวิธีปฏิบัติที่ยั่งยืนของทุกคนในโรงเรียน มีห้องพระพุทธศาสนาและลานธรรม เป็นศูนย์กลางในการบ่มเพาะจิตใจ พื้นที่นี้ถูกใช้จัดกิจกรรมสำคัญอย่างต่อเนื่อง เช่น การนั่งสมาธิ สวดมนต์ และการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการจัดทำตารางการใช้ห้องที่ชัดเจน และจัดเวรให้นักเรียนทำความสะอาดทุกวัน เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบและความเคารพต่อสถานที่ปฏิบัติธรรมไปพร้อมกัน
ควบคู่ไปกับการพัฒนาจิตใจ โรงเรียนบ้านเทานาบอนยังได้มุ่งสร้างพื้นที่ปลอดภัย 100%
ด้วยการยืนหยัดในหลักการปลอดสิ่งเสพติด เหล้าและบุหรี่อย่างเคร่งครัด การดำเนินงานตามมาตรการสถานศึกษาสีขาวอย่างต่อเนื่องนี้ ทำให้โรงเรียนบ้านเทานาบอนผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี 2566 และได้รับรางวัลผลงานดีเด่นระดับทอง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เกื้อกูลต่อคุณธรรมของเยาวชน
ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านเทานาบอนได้ส่งเสริมการสร้างสมาธิและปัญญาอย่างเป็นระบบ
โดยจัดกิจกรรมให้ครูและนักเรียนบริหารจิตเจริญปัญญา ทั้งก่อนเข้าเรียนภาคเช้าและภาคบ่าย เพื่อเตรียมความพร้อมของจิตใจก่อนการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนเน้นการบูรณาการวิถีพุทธเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมพิเศษในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างครบถ้วน นอกจากนี้นักเรียนยังได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมจิตอาสาอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภานักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนทุกงาน เช่น งานกฐิน งานลอยกระทง งานบุญบั้งไฟ งานประเพณีต่างๆ และการร่วมงานฌาปนกิจศพของผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และฝึกการเป็นผู้มีจิตสาธารณะ เพื่อให้การปฏิบัติธรรมเป็นวิถีชีวิตครูผู้บริหารและนักเรียน ทุกคนจึงเข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจที่วัดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ณ วัดสิริขันธ์ วัดโนนจำปา วัดโพชัย และวัดศรีสว่าง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของชุมชน และในทุกปีเรายังจัดกิจกรรมการเข้าค่ายปฏิบัติธรรม ภายใต้โครงการอบรมพัฒนาจิต ยุวศาสตร์สมาธิ เพื่อฝึกปฏิบัติพัฒนาจิต การนั่งสมาธิ และการเดินจงกรมอย่างจริงจัง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกันในสังคมไทยได้อย่างสันติสุข
ด้านพฤติกรรม โรงเรียนบ้านเทานาบอนได้ปลูกฝังพฤติกรรมตามหลักธรรม โดยครู ผู้บริหาร และนักเรียน ได้ร่วมกันรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด และครบถ้วนทั้ง5ข้อ
การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอทำให้นักเรียนมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น คือรักสะอาด มีวินัย ยิ้มง่าย ไหว้สวย และกราบงาม ก่อนการรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนทุกคนจะพิจารณาอาหาร และฝึกตนให้รับประทานอาหารอย่างมีสติ คือไม่ส่งเสียงดัง ไม่ทำหก และไม่เหลือทิ้ง ซึ่งเป็นการฝึกความมีวินัยและความรู้คุณค่าของอาหาร นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้บริหารครูและนักเรียนทุกคนรู้จักประหยัดอดออมและถนอมใช้เงินและสิ่งของต่างๆ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมออมทรัพย์ให้แก่นักเรียนทุกชั้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างนิสัยรักการออม ควบคู่กันไปนักเรียนทุกคนมีนิสัยใฝ่รู้สู้สิ่งยาก โรงเรียนจึงจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ
ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ เพื่อสุขภาพพลานามัยของนักเรียน โรงเรียนได้มีนโยบายห้ามจำหน่ายอาหารขยะในโรงเรียนโดยเด็ดขาด
ด้านบุคลากร ผู้บริหารและครูทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตสำนึกของความเป็นครูอย่างแท้จริง บุคลากรทุกคนมาปฏิบัติหน้าที่ก่อนเวลาเสมอ โดยโรงเรียนมีการส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์ที่เป็นกัลยาณมิตร ระหว่างครูผู้บริหารและนักเรียน ให้มีความเคารพนอบน้อม ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความมีเมตตากรุณาต่อกัน โรงเรียนส่งเสริมการสร้างขวัญและกำลังใจอย่างต่อเนื่อง โดยครูเวรประจำวันจะกล่าวชื่นชมคุณงามความดีของนักเรียนที่ทำความดีหรือนักเรียนจิตอาสาหน้าเสาธงทุกวัน และมีการมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ครูและนักเรียนที่ทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ในภาคเช้าเราจัดกิจกรรมโฮมรูมเป็นประจำทุกวัน เพื่อใช้เวลาดังกล่าวในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และให้นักเรียนได้สะท้อนความรู้สึกที่ได้ทำความดี นอกจากนี้ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนยังมีการบันทึกการทำความดีในสมุดบันทึกความดี และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและชัดเจน โดยมีการเข้าร่วมการสอบธรรมะสนามหลวงเป็นประจำทุกปี และครูผู้บริหารและนักเรียนสอบได้ธรรมะศึกษาชั้นตรีเป็นอย่างน้อย ทั้งนี้การบริหารจัดการภายในโรงเรียนยังยึดหลักคุณธรรม ผู้บริหารและครูมีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนการประชุมทุกครั้ง ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้ได้รับความเมตตาจากพระสงฆ์ที่มาสอนที่โรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ และนำนักเรียนทำกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันสุดสัปดาห์ เพื่อให้วิถีพุทธหยั่งรากลึกในชีวิตประจำวันของทุกคน
ด้านกิจกรรมวันพระ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โรงเรียนได้ส่งเสริมการปฏิบัติบูชาอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคนแต่งกายด้วยชุดขาว
โรงเรียนบ้านเทานาบอนได้นำนักเรียนทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ณ วัดในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ได้แก่วัดสิริขันธ์ วัดโนนจำปา วัดโพชัย และวัดศรีสว่าง เพื่อให้นักเรียนใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา จัดทำตารางอาหารกลางวันนักเรียนครูให้รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวันของทุกวันพระ เพื่อเป็นการฝึกสติและสร้างความเมตตาแก่เพื่อนร่วมโลก นอกจากนี้ทุกกิจกรรมยังเน้นการบ่มเพาะจิตใจด้วยการนำนักเรียนสวดมนต์แปลทุกเช้าในกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อให้เข้าใจความหมายของพระธรรม และนั่งสมาธิเพื่อสร้างสติและสมาธิให้แก่ตนเอง
ผลจากการพัฒนาอย่างมุ่งมั่นและเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเทานาบอนได้รับการยอมรับ และได้รับรางวัลอันน่าภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ค่ะ
1. ผู้บริหารและครูจำนวน 11 คน ได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดีเยี่ยมและดีมาก ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2568 2. รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปี 2568 ด้านการขับเคลื่อนนโยบายการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ประเภทสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีเด่น 3. ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปี 2567 ระดับเขตตรวจราชการที่ 10 4. รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2566 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5. ผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ออนไลน์ ปี 2568 มีคะแนน 99.24 คะแนน อยู่ในระดับดีเยี่ยม